สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival ครับผม เฮ้ย โดนหนูขโมยเสบียงครับทุกคน นี่แหละคือสาเหตุที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เราต้องสร้างกำแพงรอบ ที่เก็บของของเรานะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนน้องหนูนะครับ เอาอาหารไปได้ เคยมีคนเตือนแล้วล่ะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จไง คือตอนนี้ผมไปเอากระเป๋าสตีเหล็กมาใช้แล้วนะ ทำไมผมไม่เอามาใช้แต่แรกวะ ใช่ไหม ดูดิมันเก็บของได้ตั้ง 25 ช่อง แต่ห้ามตายเลยนะทุกคน คือถ้าตายนี่กระเป๋าหายเลยนะ อ่ะโอเค อย่างน้อยๆเราก็ มีกระเป๋าเก็บของที่สามารถเก็บของได้ 25 ชิ้นแล้วนะครับ ซึ่งกระเป๋าแบบนี้มันก็คือกระเป๋าดำในเกม Last Day on Earth นั่นแหละนะ อ่ะโอเค เดี๋ยว วันนี้เราทำอะไรดี เพราะว่าตอนนี้ผมวนอยู่แค่ เขาตีเหล็กใช่ไหม แล้วก็ดงต้นสนนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้จะลองแวะไปที่ค่ายเทวทูตสักหน่อยนะ จัดการหนูก่อนนะแป๊บหนึ่ง โห แล้วมีตั้ง3ตัว ต้องวิ่งให้มันจนมุมครับ จนมุมปุ๊บเราก็ฟาดมันเลยนี่ ไม่ได้ค่าประสบการณ์ด้วย จริงๆเนี่ยเราวิ่งขนาดนี้มันควรได้ค่าประสบการณ์ด้วยนะ ได้เชือกแล้วจ้า โอเค ก็ครับ ของไว้ประมาณนี้นะทุกคน ข้าวสารจะโดนน้องหนูกินไปอีกไหมเนี่ย <laughs> จะโดนน้องหนูกินอีกหรือเปล่า ว่าแต่เห็นมีหลายคนบอกแล้วครับว่าให้ไปลง dungeon dungeon อยู่ตรงไหนอะ แล้วก็ดูสภาพผมนิดนึงนะครับว่าลงได้ไหม ถ้าสมมติลงได้ช่วยบอกด้วยนะ <laughs> แต่ว่าอาวุธผมยัง craft ได้ไม่ถึงไหนเลย ผมกะว่าจะแบบให้เลเวลมันสูงขึ้นกว่านี้สักนิดนึงนะ พอที่จะสามารถ craft อาวุธหรือ ชุดที่มันถึกกว่านี้สักหน่อยนะ จะได้ไปลง dungeon นะครับ ปัญหาคือยังไม่รู้เลยว่า dungeon อยู่ตรงไหน <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ยังมีใครเล่นเกมนี้อยู่ไหมครับ ผู้ชมที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะ คือบางทีเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าถอดใจเหมือนกันนะเกมนี้ เพราะว่าก่อนที่ผมจะไปเอากระเป๋าสตีเล็กมาเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้เราไปเล่นปุ๊บ เฮ้ย ทำไมไปตรงนี้ก็ตาย ไปตรงนั้นก็ตายนะ ไป เดินเล่นแถว ตีนเขาเหล็กนะ เจอวิญญาณอาฆาตตบ 2-3 ที อ้าวเรียบร้อยนะ ไปไออะไรเลเวล2ก็ไม่รู้อะที่มันมีคนใส่ชุดอัศวินอะ ไอเราก็นึกว่าแบบ ไม่ถึกหรอกนะ เราเอาไม้ฟาดปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ โดนมีดจ้วง 2-3 ที สลบคาไอ้นั่นเลย แล้ว มันมีครั้งหนึ่งครับเราไปใน map ที่มันมีฝนตกมันมีฝนตกเลยนะเกมนี้ แล้วพอฝนตกเนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์กับเราก็คือทำให้เราเดินช้าลงแล้วก็คบเพลิงไม่สามารถใช้ได้นะ เฮ้ยอันนี้สมจริงมากต้องยอมรับเลย แล้วปัญหาคือ ตอนเราไปเจอตอนเราไปเจอฝนตกตอนที่เป็นกลางคืนครับวิญญาณอาฆาตมาพอดีเราก็เลยแบบว่า จะกดเอาคบเพลิงโชว์นะ โชว์เจ้าวิญญาณอาฆาตอะมันจะได้หนีสรุปก็คือคบเพลิงไม่ติด ตายสิครับ ก็ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ต้องเล่นแบบมีสตินิดนึงนะ แต่ปัญหาคือเราจะเอาอะไรต่อเนี่ย ต้องทำอะไรต่อดีเกมนี้นะ หรือเราต้องทำตาม quest ว่าให้ทำนู่นทำนี่แต่ยังไงอะเราต้องฟาร์มอยู่แล้วครับ ต้องฟาร์มของเพื่อมา craft ของเพื่อมา นั่นแหละครับของนะเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งน้องคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพี่ทำกำแพงรอบ map ไปเลยนะจะได้กันคนขี้เรื้อนด้วยนะ เฮ้ยน่าสนใจ กันแบบรอบเลยใช่ไหม น่าสนใจน่าสนใจ ภารกิจทำอาวุธใช้เองเสร็จเรียบร้อย เสียงเพลงพ่อดังมากอะ คือถ้าคลิปนี้มีเสียงเพลงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือพ่อเขาไม่ได้เปิดลำโพงแบบวิทยุไงเขาเปิดลำโพงใหญ่อะทุกคน ลำโพงเครื่องเสียงที่ไปตั้งตามงาน <laughs> เทสระบบมั้ง แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าสมมติคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ ก็ไม่ต้องคิดเงินก็ได้นะปล่อยเข้าไป เพราะว่าเราก็ให้เขามีความสุขไปด้วยกับเสียงเพลงของเขาส่วนเราก็เล่นเกมไปนะครับ ถ้า คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ไม่ได้รายได้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็เปิดฟรีไปเลยนะครับดูไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสแล้วเรื่องทำคลิปเพราะว่า ตอนแรกเรา คือความรู้สึกตอนที่เราทำคลิปนะเราอยากมีรายได้ถูกไหมทุกคนแต่พอเราทำไปเรื่อยๆอะมาถึงจุดหนึ่งอะ คือยอดผู้ชมเราก็จะประมาณนี้อยู่แล้วไง แล้วเราคำนวณรายได้ได้แล้วล่ะว่าเดือนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย ถ้ารายได้ประมาณนี้เราไม่ซีเรียสเรื่องทำคลิปดีกว่านะ เกี่ยวกับ YouTube อะคือบางคนอาจจะ จริงจังในเรื่องของการทำคลิปการหารายได้ทาง YouTube มากๆอะไรเงี้ยนะ คือตอนแรกเราก็จริงจังครับแต่พอเห็นว่า ความสามารถเราฝีมือเรามันได้เท่านี้ เราก็ทำเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าซีเรียสมากมันก็เท่านั้นนะ เราก็เอาเวลาไปจริงจังกับอาชีพหลักของเราดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเห็นผมว่าทำคลิปน้อยลงหรือ ลงคลิปน้อยลงก็ มาจากสาเหตุนี้แหละครับว่ามันคงไปไกลไม่ได้มากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย เราก็ทำคลิปเท่าที่เราจะทำไหวก็พอแล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ซีเรียสกับเราด้วยนะเราไม่ต้องเครียดด้วย ไม่ต้องเข้ามาเช็คทุกวันด้วยว่าไม่ต้องเข้ามาเช็คทุกเวลาด้วยว่าตอนนี้ยอดคลิปเรามีเท่าไหร่นะ แต่ที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือการ โต้ตอบกับ คอมเมนต์ต่างๆนะครับที่เขาเข้ามาตอบถามเราหรือเข้ามาคุยกับเราอ่ะ ก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยนั่นแหละนะ อันนี้บอกแค่ในคลิปคนในคลิปนี้ได้รู้เท่านั้นเลยนะ <laughs> ว่าจะไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปบอกคลิปไหนนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกช่วงนึงอ่ะ แต่อีกช่วงนึงอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ เพราะ เราสร้างช่องมาประมาณ น่าจะเดือนที่8แล้วมั้งนะครับ ก็ถ้าครบสิงหาคมก็น่าจะครบปีที่ทำช่องมา คือตอนนี้เรา2เดือนเรารายได้ ถ้าเทียบกับการที่ทำอาชีพหลักอะ มันก็คือค่าขนมอะเราก็คิดซะว่าเราทำเป็นค่าขนมแล้วก็จ่ายค่าเน็ตกับค่าโทรศัพท์ไปแล้วกันนะ ก็ยังพอได้อยู่มั้งนะครับ แต่ก็ไม่ได้บูมเท่ากับช่วงแรกๆที่แบบ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ยอดวิวถึง 1,000 ทุกคลิปอะโหอันนั้นแบบตื่นเต้นมากครับแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วดังนั้นเนี่ยก็ เราก็ทำแบบ ชิลๆแล้วกันนะของเรา นะ ก็ถ้าการทำคลิปแล้วมันมีความชิลเกินไปอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนแต่ บริบทของผมมันก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ มาลุยกันต่อมา เราไปที่ใหม่ครับเขตล่าสัตว์เมื่อกี้เหมือนผมเปิดไอ้นั่นอะ คัมภีร์อะไรสักอย่างนะแล้วมันเปิดแมปมาอ๋อผมเพิ่งทราบว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะ ถ้าเราได้คัมภีร์อะไรมาสักอย่างเหมือนเป็นแผนที่มั้งต้องเรียกว่าแผนที่ดิ มันก็จะเปิดแผนที่ใหม่ขึ้นมานะครับอย่างอันเนี้ย มันคือแผนที่การล่าสัตว์นะ ว่าแต่มีสัตว์ไหมอ๋อมีสัตว์เห็นแล้ว เอ๊ะแต่ทำไมต้นไม้สีมันแปลกๆเนาะ อ๋อก็ปกตินี่ <laughs> ได้ไหมปกตินี่อ่ะไม่เป็นไรครับ อ๋อแต่ว่าเขตล่าสัตว์ก็คือเขตล่าสัตว์ทุกคนสัตว์เยอะมากๆนะ ก็ถือซะว่าเรามาฟาร์มเนื้อสัตว์แล้วก็ฟาร์มหนังสัตว์ละกันนะครับ เพราะเห็นว่าหนังสัตว์มันเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะ มาฟาร์มกันต่อไปครับ ส่วนไม้แล้วก็ต้องคราฟเรื่อยๆนะ คือมันก็เป็น game Survival ที่แบบสไตล์ Last Day on Earth แบบ มีความชัดเหมือนกันนะในแบบของเขา แต่ต่างกันตรงแค่เนื้อเรื่องมันเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็หาคนเล่นเกมนี้น้อยเหมือนกันนะ ถ้าเราไปเทียบกับเกมอื่นๆนะหมายถึงว่า ลองไปเทียบกับเกม Last Day อะมีคนทำช่อง เกม Last Day เยอะกว่านะแต่เกมนี้ก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนดู เยอะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ขาดหายแน่นอนนะ แต่จะพยายามเล่นมาเรื่อยๆนะครับ จะพยายามไปฟาร์มของเพื่อมา ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะไปเปิด map ต่างๆนะ เข้ากับ map ต่างๆ เพื่อให้เกมมันดำเนินเนื้อเรื่องไปได้เรื่อยๆนะ เพื่อแบบเป็นการตอบแทนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเกมนี้นะครับ เราจะไม่ทิ้ง ผู้ชมที่ดูเกมนี้แน่นอนนะ ทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ผมทำตอนเช้านะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างนะ เพราะตอนกลางคืนช่วงนี้มันฝนมันตกอะแล้วกลัวจะไม่ได้ทำคลิปไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะลุยแค่ที่นี่นะครับทุกคน มาให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีแมปล่าสัตว์เกิดขึ้นนะ เหมือนกับเกม Last Day เลยนะ แต่อันนี้มันเป็นแผนที่ที่เราต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะมีกระดาษอะ ในการเปิดแมปนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาจากไอ้ค่ายเทวทูตนั่นแหละนะ โดยการเอาอะไรนะไอ้สีส้มๆมาไปแลกครับ กลับบ้านไปนี้ต้องได้ ของเยอะแน่ๆเลยอะ ไม้ก็น่าจะได้เยอะนะครับ แล้วกระเป๋าเราสามารถเก็บได้ 25 ช่องแล้วด้วยนะ แล้วก็มีอยู่อันเดียวด้วยทุกคน ถ้าสมมติผมตายที่นี่ก็คือจบเลยนะ กลับไปใช้กระเป๋าธรรมดานี่คือร้องเลยนะ เพราะว่ากระเป๋าธรรมดามันใส่ได้แค่ 5 ช่องนะ รวมกับที่ติดตัวก็คือเป็น 15 ช่องมันใส่ได้น้อยมากเลยนะทุกคน เนอะ เนี่ยอันนี้ใส่ได้ตั้ง 25 ช่องดูดียังไม่เต็มเลยอะ เดี๋ยวต้องหาเวลาไปคราฟ ไปฟาร์มของแล้วก็เอาไปคราฟที่บ้านแล้วครับ จะได้แบบโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเอ้ยผมเล่นอยู่นะเกมนี้ไม่ได้ทิ้งนะครับอะไรเงี้ย รู้สึกว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยสมมติถ้าเลเวลเราขึ้นไปเรื่อยเนี่ยมันจะปลดล็อกอะไรต่างๆมาให้เราได้ใช้เยอะนะอย่าง ยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเราเล่นไปถึงเลเวล25ใช่ไหมมันก็จะปลดล็อก อะไรให้สักอย่างผมจำไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือเราสามารถ craft ของได้เพิ่มขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบฟาร์มครับ ยิ่งถ้าเราทิ้งเกมไปนานๆเนี่ย เลเวลมันก็จะไม่ขึ้นอยู่แล้วไง เพิ่งเห็นว่าใน map นี้มีกล่องด้วยมีหีบด้วยนะเนี่ย มีอะไรวะ เฮ้ยขวาน เอ๊ะทำไมขวานมันด้ามเป็น ขวานเหล็กเหรอ คือหัวขวานมันต่างกับ เนี่ยเห็นไหม ปกติขวานเราจะเป็นแบบนี้แต่ไอ้ขวานที่เราเก็บได้มันเป็นขวานแบบ ขวานใหญ่ๆอะครับเอาไว้สับไม้ใหญ่ๆอะ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย เมื่อกี้มีไม้แปลกๆด้วยทุกคน ไอ้ไม้สีขาวๆอะครับ อารมณ์ประมาณไม้โอ๊กในเกม Last Day อะ โอ้ไม้มีหลายเลเวลด้วยเว้ย เห็นไหมเนี่ยไอ้สีขาวด่างๆ <laughs> ขาวดำลาย ดัมเมเชียนนะครับ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเจออะไรแปลกๆขึ้นนะ มันเป็นความสนุกของเกมแนวนี้แหละที่เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะปลดล็อกต่างๆนะครับ ว่าแต่ช่วงนี้ สายวัยรุ่นนี่เขาไปเล่นเกมอะไรกันนะ สอบถามหน่อยได้ไหมเราก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรเท่าไหร่ไงทำงานไปอ่ะแล้วเราก็มาเล่นเกมหลักๆของเรา4เกมแค่นั้นแหละ ว่าแต่ตอนนี้มีเกมอะไรที่น่าเล่นมั่งครับ ถามไว้ก่อนไงเผื่อแบบมีโอกาสไปเล่นนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เล่นหรอกแน่นอนนะ ต้องมีเวลาว่างก่อนนะแค่4เกมก็ไม่มีเวลาแล้วครับทุกคน โหลดเกมไอ อีมูมาเล่นก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะหลังจากเกมล่าสุดที่เล่นไปก็คือไยบะใช่ไหมเกมเรโทรอ่ะก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้เล่นไม่ได้ทำต่อเลย แต่เราก็อยากเล่นแหละอยากทำ เผื่อมันจะมีอีกสักเกมที่ ดันเราให้ปังขึ้นกว่าเก่านะครับแม้ว่าจะ มีโอกาสน้อยมากก็ตามนะ เนี่ยแต่มันต้องมีสักวันแหละที่แบบว่าเรา มีคนดูเยอะขึ้นนะมีคนติดตามเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องมีสักวันนะต้องทำได้แหละเหมือนชื่อช่องนะครับเพื่อเงินเราทำได้นะ <laughs> ที่ตั้งชื่อช่องแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ เหมือนเป็นการ ดึงตัวเองขึ้นมาจากจุดอะไรเก่าๆนะครับ การบอกตัวเองว่าเราทำได้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นกำลังสร้างกำลังใจให้ตัวเองอะ แต่กระบองนี้นี่มันตีเบาเนาะ มันต้องตีถึง3ทีนะครับ ทำให้เราโดน ฝั่ง พวกซอมบี้กับไอ้กวางเนี่ยไอ้กวางมันโจมตีไม่ได้ ไอ้ซอมบี้โดนตบทีนี่คือ เลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้ก็คือเรายังคราฟไอ้ผ้าพันแผลไม่ได้ด้วยนะ ช่างมันไม่เป็นไร เราเล่นเท่าที่เราจะเล่นไหวแล้วกันนะครับ หมดหรือยัง หมดป่าหรือยัง หมดป่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปเกมนี้นะ อย่าลืมมาช่วยกันลงชื่อนะครับ หรือกดส่งสติกเกอร์ให้กันก็ได้นะ กดไลค์กด Subscribe ให้กันก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ อยากเห็นเหมือนกันว่าตอนนี้มีคนที่รอคลิปนี้เยอะไหมนะ แต่ว่า รอบนี้เราได้ไม้กลับไปเยอะครับ เดี๋ยวเราก็จะสร้าง บ้านในแบบฉบับของเรานะ ถ้าไม้ไม่พอก็เดี๋ยวไปเอาใหม่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องสร้างคอกม้าด้วยนะ เห็นว่าต้องใช้เวลาในการสร้างเยอะ <laughs> ใช่ไหม ต้องไปหาของคราฟถูกไหมครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคน ก็โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย